ศตสาหาสริกา ปรัชญาปารมิตาสูตร ตอนที่เก้า มหานาฏกรรมแห่งสุญญตา บทสรุปแห่งการเดินทางทั้งหมด เจริญพร ท่านผู้บรรลุถึงฝั่งแห่งมหาสมุทร ณ บัดนี้ การเดินทางได้สิ้นสุดลงแล้ว ขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด และปฏิจจสมุปบาท อันเป็นโครงสร้างแห่งตัวตน โรค และกาลเวลา ได้ถูกรื้อถอนลงอย่างสิ้นเชิง ด้วยมนตราแห่งสุญญตาที่กล่าวซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า จนกระทั่งจิตได้ยอมจำนนต่อความจริง ณ บัดนี้ ไม่มีผู้เดินทาง ไม่มีหนทาง และไม่มีจุดหมายปลายทางอีกต่อไป เบื้องหน้ามีแต่เพียงมหาสมุทรแห่งความว่างอันสงบนิ่ง ไร้ซึ่งเกลียวคลื่นแห่งการปรุงแต่ง แล้วพระมหาโพธิสัตว์จะทรงกระทำสิ่งใดต่อไป คำตอบนั้นคือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจที่สุด เมื่อไม่มีอัตตาที่จะต้องปกป้อง เมื่อไม่มีกิเลสที่จะต้องต่อสู้ เมื่อไม่มีความกลัวที่จะต้องหลีกหนี เมื่อนั้นสิ่งที่หลงเหลืออยู่ มิใช่ความว่างเปล่าที่หยุดนิ่ง หากแต่คือมหากรุณาอันไร้เงื่อนไข ที่พรั่งพรูออกมา ดังน้ำตกที่ไหลลงจากยอดเขา โดยมิอาจหยุดยั้ง ณ วินาทีนั้น พระมหาโพธิสัตว์ได้ทรงเริ่มต้นมหานาฏกรรม หรือการร่ายรำอันยิ่งใหญ่ ณ กลางโรงแถลงแห่งสังสารวัฏ ท่านได้ทรงหยิบฉวยซึ่งซากปรักหักพังของขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง และปฏิจจสมุปบาท ที่เพิ่งถูกรื้อถอนไป แล้วนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้มิใช่ในฐานะคุก หากแต่ในฐานะเครื่องมือแห่งการโปรดสัตว์ ท่านใช้รูปขันธ์มายา เพื่อเนรมิตกายให้ปรากฏในทุกภพภูมิ เพื่อเป็นกัลยาณมิตรแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านใช้วจีสังขารมายา เพื่อแสดงพระสัทธรรมที่เหมาะสมกับอัธยาศัยของแต่ละบุคคล แม้จะรู้แจ้งว่าธรรมะที่แสดงนั้นก็ว่างเปล่า ท่านใช้มโนวิญญาณมายา เพื่อยังรู้ถึงความทุกข์และความต้องการของสรรพสัตว์ เพื่อที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้ถูกจุด ท่านกลับเข้าไปร่ายรำอยู่ในวงล้อแห่งปฏิจจสมุปบาทมายา เพื่อแสดงให้สรรพสัตว์เห็นว่า แม้จะเกิด แก่ เจ็บ และตาย ก็สามารถที่จะเป็นอิสระได้ ท่ามกลางวงล้อนั้นเอง การกระทำของท่าน เปรียบประดุจดวงอาทิตย์ที่สาดส่องแสงสว่าง ดวงอาทิตย์มิได้มีความคิดว่า เราจะส่องแสงเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น แต่การดำรงอยู่ของดวงอาทิตย์คือการส่องแสงโดยธรรมชาติ ฉันใดก็ฉันนั้น พระโพธิสัตว์ผู้ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้ว ท่านมิได้พยายามที่จะโปรดสัตว์ หากแต่การดำรงอยู่ของท่าน คือการโปรดสัตว์ ทุกการเคลื่อนไหว ทุกสายตา ทุกรอยยิ้ม และทุกถ้อยคำของท่าน ได้กลายเป็นธารน้ำอมฤตที่หลั่งไหลไปชำระความทุกข์ร้อนของสังสารวัฏโดยอัตโนมัติ และโดยไม่สิ้นสุด นี่คือบทสรุปสุดท้าย คือการเดินทางจากความไม่รู้ สู่การรื้อถอน และจากการรื้อถอน สู่การสร้างสรรค์อันเป็นอิสระ นี่คือการกลับคืนสู่ตลาดสด หลังจากที่ได้บรรลุธรรมบนยอดเขา เพื่อที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ด้วยหัวใจที่ว่างเปล่า และด้วยสองมือที่เปี่ยมด้วยมหากรุณา การเดินทางตามรอยพระสูตรปรัชญาปารมิตาฉบับสมบูรณ์ ได้บรรลุถึงที่สุดแล้ว มหาแผนที่ฉบับนี้ อาตมาภาพขอน้อมถวายคืนแก่ท่าน เพราะบัดนี้ ท่านมิใช่ผู้เดินทางอีกต่อไป หากแต่ท่านคือมหาสมุทรนั่นเอง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร